สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ คาบเรียนประวัติศาสตร์ไทยวันนี้นะครับมาพบกับครูเมธีตั้งสิริพัฒนานะครับหรือเรียกว่าครูเจก็ได้นะครับสำหรับประเด็นนะครับในวันนี้ที่เราจะมาเรียนรู้กันนะครับก็คือประเด็นที่ว่าแนวคิดเกี่ยวกับความเป็นมาของชนชาติไทยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับครูมีคำถามหนึ่งคำถามนะครับจะมาถามพวกเราก่อนนะครับเราลองมาแชร์กันนะครับว่าเราคิดเห็นอย่างไรนะครับกับคำถามนี้ก็คือ นักเรียนคิดว่าประวัติศาสตร์เปลี่ยนได้ไหม นะครับอ่าติ๊กตอกติ๊กตอกลองนึกสิ เราคิดว่าประวัติศาสตร์เปลี่ยนได้ไหมเอ่ยนะครับ ครูจะยังไม่เฉลยแล้วกันว่าประวัติศาสตร์เปลี่ยนได้ไหมแต่ว่าเดี๋ยวเราลองมา หาคำตอบกันหลังจากเราเรียนรู้ในประเด็นนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับครูมีรูปภาพหนึ่งภาพนะมาให้พวกเราดูนะครับก็บุคคลในภาพนะครับอันนี้ก็คือขุนวิจิตรมาตรานะครับเขาคือใครนะครับเขาคือนักวิชาการนักประวัติศาสตร์คนสำคัญของไทยนะครับในยุคนึงเนี่ยนะครับขุนวิจิตรมาตรานะครับได้เขียนหนังสือที่ชื่อว่าหลักไทยนะครับซึ่งมีการบ่งบอกแนวคิดนะครับว่าคนไทยเนี่ยมาจากที่ไหนนะครับแล้วแนวคิดนี้เนี่ยนะครับก็ได้ถูกกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับก็นำไปบรรจุในแบบเรียนประวัติศาสตร์ก็ในแนวคิดแรกนะครับที่มีการระบุไว้นะครับคือคนไทยมาจากเทือกเขาอันไตนะครับก็ตั้งแต่ประมาณพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับถึงสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับดังนั้นเนี่ยนักเรียนในรุ่นนั้นเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยก็จะได้เรียนในประเด็นนี้นะครับว่าคนไทยเนี่ยมาจากเทือกเขาอันไตแต่ทีนี้ต่อมานะปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีที่มากมายนะครับมันก็เลยทำให้เกิดแนวคิดใหม่ๆเกิดขึ้นมามากมายนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยแนวคิดที่ว่าคนไทยมาจากเทือกเขาอันไตเนี่ยก็ไม่ถูกการยอมรับแล้วนะครับถูกตีทิ้งไปแล้วก็ทำให้ขุนวิจิตรมาตราบุคคลในรูปเนี่ยนะครับก็ได้ออกมาบอกว่านะครับแนวคิดนี้เนี่ยนะครับขุนวิจิตรมาตราไม่ได้เป็นคนคิดขึ้นเองแต่ขุนวิจิตรมาตราเนี่ยเป็นคนที่ไปนำแนวคิดของหมอดอสนะครับเป็นมิชชันนารีชาวอเมริกันคนหนึ่งนะครับที่ได้เป็นคนริเริ่มแนวคิดนี้นะครับเอามาเขียนอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะไปดูกันในประเด็นนี้นะครับว่าอ้าวแล้วจริงๆแล้วคนไทยมาจากไหนนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับแนวคิดคนไทยมาจากไหนเนี่ยเราสรุปได้ทั้งหมดห้าแนวคิดด้วยกันอ่ะเดี๋ยวเราลองดูในแผนที่ตรงนี้ก่อนอ่ะห้าแนวคิดมีที่ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราลองดูหมายเลขบนแผนที่นะครับแนวคิดแรกแนวคิดที่หนึ่งนะครับคนไทยมาจากเทือกเขาอันไตนะครับในแผนที่เราจะสังเกตเห็นว่าพื้นที่บริเวณตอนเหนือของจีนขึ้นไปอีกนะบริเวณประเทศมองโกเลียนั่นเองนะครับต่อมาแนวคิดที่สองคนไทยมาจากตอนกลางของจีนนะครับบริเวณมณฑลเสฉวนนั่นเองนะครับ ต่อมาแนวคิดที่สาม คนไทยมาจากตอนใต้ของจีนนะครับบริเวณมณฑลยูนนานนะครับแนวคิดที่สี่ คนไทยไม่ได้มาจากไหนเลยแต่คนไทยอยู่ที่นี่แหละบริเวณดินแดนไทยมานานแล้วและแนวคิดที่ห้าสุดท้ายนะครับคนไทยมาจากคาบสมุทรมาลายูนะครับทางตอนใต้เลยนะครับซึ่งทั้งห้าแนวคิดนี้นะนะครับเราสงสัยกันต่อไหมเอ่ยว่าแล้วแต่ละแนวคิดเนี่ย ทำไมถึงถูกยอมรับนะทำไมถึงมีการสนับสนุนทั้งห้าแนวคิดนี้นะครับซึ่งสิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดห้าแนวคิดนี้เนี่ยนะครับก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับซึ่งในครั้งนี้เนี่ยนะครับครูจะมียกมาทั้งหมดห้าประเภทด้วยกันที่สำคัญสำคัญนะครับประเภทแรกนะครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับเช่นโครงกระดูกต่างๆหรือว่าเครื่องมือเครื่องใช้ที่มีการขุดพบอะไรอย่างนี้นะครับหรือแม้กระทั่งภาพเขียนตามฝาผนังในถ้ำอะไรอย่างนี้นะครับประเภทที่สองนะครับการสำรวจนะครับก็เกิดจากการเดินเท้านี่แหละนะครับของนักสำรวจนะครับก็ดูนะครับความเป็นอยู่ของผู้คนนะครับในแต่ละพื้นที่อะไรอย่างนี้นะครับสามภาษาศาสตร์นะครับการใช้ภาษานะครับตระกูลของภาษาสำเนียงต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับสี่หลักฐานมนุษยวิทยาอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับวิถีชีวิตนะครับของคนในแต่ละพื้นที่นะครับว่าใช้ชีวิตกันอย่างไรแล้วเอามาเปรียบเทียบกันนะครับห้าพันธุศาสตร์อันนี้จะเป็นเรื่องของการแพทย์เนาะก็ดูในเรื่องของกรุ๊ปเลือดนะครับว่ามีความคล้ายคลึงกันอย่างไรซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าทั้งห้าแนวคิดในปัจจุบันเนี่ยนะครับเขามีหลักฐานอะไรสนับสนุนและมีที่มาอย่างไรนะครับมากันที่แนวคิดที่หนึ่งนะครับคนไทยมาจากเทือกเขาอันไตถือว่าเป็นแนวคิดแรกเลยนะครับที่ถูกเสนอขึ้นมานะครับโดยหมอชาวอเมริกันนะครับที่ชื่อว่าหมอดอสนะครับและมีคนไทยคนสำคัญที่สนับสนุนแนวคิดนี้ก็คือขุนวิจิตรมาตานะครับมาดูที่มาก่อนนะครับแนวคิดนี้เนี่ยบอกว่าคนไทยแต่เดิมเนี่ยนะมีเชื้อสายของมองโกนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มชนที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก่อนชนชาติจีนซะอีกต่อมาเนี่ยนะครับก็เนื่องจากความไม่อุดมสมบูรณ์นะของพื้นที่บริเวณเทือกเขาอันไตนะครับที่ค่อนข้างห่างไกลแล้วก็สูงแล้วก็หนาวนะครับก็เลยต้องมีการอพยพลงใต้นะครับมาบริเวณแม่น้ำฮวงโหแล้วก็ตั้งอาณาจักรของตนเองขึ้นมานะครับชื่อว่าอาณาจักรไอ้ลาวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมีเอกสารจีนบันทึกอยู่นะคนจีนเรียกคนอาณาจักรไอ้ลาวว่าต้าหมู่นะครับต่อมานะครับก็เมื่อชนชาติจีนเริ่มมีความเจริญก็มีการขยายอิทธิพลลุกรานทำให้อาณาจักรไอ้ลาวเนี่ยต้องอพยพหนีนะครับลงมาทางตอนใต้ของจีนนะครับก็ตั้งเป็นอาณาจักรใหม่ชื่อว่าอาณาจักรน่านเจ้านั่นเองนะครับและต่อมาก็มีการขยายอิทธิพลของจีนอีกหนึ่งครั้งนะครับก็ทำให้อาณาจักรน่านเจ้าก็เลยต้องอพยพหนีลงมาทางตอนใต้อีกนะครับก็จะมาที่ทางภาคเหนือของไทยนะแล้วก็ถือว่าเป็นบรรพบุรุษของชนชาติไทยนั่นเองนะครับสำหรับแนวคิดคนไทยมาจากเทือกเขาอันไตนี้เนี่ยนะครับก็มีหลักฐานสำคัญที่สนับสนุนชิ้นแรกเลยคือหลักฐานด้านภาษาศาสตร์นะครับจากการวิเคราะห์ว่านะครับคำว่าอันนะครับแปลว่าแผ่นดินส่วนคำว่าไต นะครับไตมันคล้ายคลึงกับคำว่าไทยไตไทยไตไทยอ่านั้นคนไทยมาจากเทือกเขาอันไตแน่เลยนะครับเพราะว่าความหมายคือแผ่นดินของคนไทยอะไรอย่างนี้อันนี้คือการวิเคราะห์ของคนในสมัยก่อนนะครับเมื่อประมาณพศสองพันสี่ร้อย ปลายๆนะครับแต่ว่าปัจจุบันนะครับก็มีการวิเคราะห์นะที่น่าเชื่อถือมากกว่านะครับด้วยการบอกว่าจริงๆแล้วอันไตเนี่ยนะครับไม่ได้ตีความอย่างที่แนวคิดนี้บอกไว้แต่อันไตเป็นภาษาเฉพาะนะครับเป็นภาษาทูเจแปลว่าทองคำนะครับอันนี้ก็จะสอดคล้องกับบริเวณภูมิศาสตร์ของเทือกเขาอันไตนะครับที่เป็นเทือกเขาที่อุดมด้วยแร่ทองคำจำนวนมากนะครับดังนั้นแนวคิดความคิดเนี่ยก็ถือว่าถูกตีตกไปนะครับไม่เป็นที่ยอมรับแล้วนะครับกับแนวคิดอีกอันนึงที่สนับสนุนก็คือเอกสารจีนนะครับที่มีการเขียนบันทึกถึงคนนะครับคนไทยนะครับที่อยู่ในตอนเหนือนะครับแล้วก็ตอนกลางของจีนอะไรเนี่ยนะครับก็พูดถึงขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆว่ามันมีความคล้ายคลึงกันแต่จากปัจจุบันนะครับก็มีการวิเคราะห์อีกว่าเทือกเขาอันไตเนี่ยนะเป็นเทือกเขาที่มีทุ่งหญ้านะมันเหมาะกับการใช้ชีวิตแบบขี่ม้าล่าสัตว์อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งมันตรงข้ามกับวิถีชีวิตของคนไทยในปัจจุบันเลยที่เราแบบปลูกพืชเป็นเกษตรกรรมเป็นหลักอะไรเนี่ยนะครับดังนั้นความคิดเหตุผลตรงนี้ก็ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่นักนะครับต่อมาแนวคิดที่สองนะครับคนไทยมาจากตอนกลางของจีนหรือมณฑลเสฉวนนะครับอันนี้คนที่เสนอริเริ่มเนี่ยก็คือนะครับศาสตราจารย์แต่เลียงเลอลากูเปรีนะครับแล้วก็มีบุคคลสำคัญของไทยหลายท่านนะครับที่สนับสนุนแนวคิดนี้นะครับเช่นเลยปิดาประวัติศาสตร์ไทยนะครับสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับไปดูที่มากันว่าแนวคิดนี้มีที่มาอย่างไรนะครับเริ่มจากชนชาติไทยเนี่ยอยู่ตอนกลางของจีนมาก่อนนะครับตั้งเป็นอาณาจักรอ้ายลาวนะครับแต่คนจีนเนี่ยเรียกอาณาจักรอ้ายลาวว่าต้ามุงนะครับอ่ะอันนี้จะเหมือนกับแนวคิดที่แล้วเลยใช่ไหมนะครับตอนที่มาถึงตอนกลางของจีนนะครับอันนี้ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าหลักฐานในเรื่องนี้เนี่ยนะมีการบันทึกอยู่ในเอกสารจีนนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็สอดคล้องกับแนวคิดที่แล้วเหมือนกันคือเราถูกชนชาติจีนเนี่ยขยายอิทธิพลทำให้คนในอาณาจักรไอ้ลาวเนี่ยต้องอพยพลงมาทางตอนใต้นะครับแล้วก็ตั้งเป็นอาณาจักรใหม่ชื่อว่าอาณาจักรนานเจ้านั่นเองต่อมาก็เช่นเดียวกันนะครับถูกจีนขยายอิทธิพลเหมือนเดิมก็เลยต้องลงมาทางตอนใต้อีกนะครับก็มายังประเทศไทยในปัจจุบันนะครับสำหรับหลักฐานนะครับของแนวคิดนี้นะครับชิ้นแรกเลยคือด้านภาษาศาสตร์นะครับก็จะวิเคราะห์จากความคล้ายคลึงของภาษานะครับของคนจีนตอนกลางนะครับกับคนไทยในปัจจุบันนะครับว่ามีความคล้ายคลึงกันแต่ปัจจุบันก็มีการโต้แย้งกันไปมานะครับบอกว่าถ้าเราจะดูแค่ความคล้ายคลึงของภาษาเนี่ยมันอาจจะมีเหตุผลน้อยเกินไปนะครับไม่เป็นไรเราไปดูหลักฐานชิ้นต่อไป หลักฐานด้านมนุษยวิทยานะครับอันนี้ก็จะดูเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับของคนจีนตอนกลางกับคนไทยว่าคล้ายคลึงกันนะครับซึ่งอันนี้ก็ปัจจุบันก็มีการโต้แย้งอีกว่าขนบธรรมเนียมประเพณีเนี่ยมันสามารถถ่ายทอดกันได้ระหว่างกลุ่มชนต่างๆนะครับผ่านทางการค้าขายหรือว่าการตั้งถิ่นฐานโยกย้ายของประชากรอะไรนี้นะครับดังนั้นเนี่ยหลักฐานอันนี้ก็ยังถือว่ายังไม่เป็นที่ชัดเจนหรือว่ายอมรับมากที่สุดนะครับก็มีหลักฐานอีกหนึ่งชิ้นคือหลักฐานเอกสารจีนนะครับซึ่งอันนี้ก็จะคล้ายคลึงกับแนวคิดเทือกเขาอันไตนะเพราะว่าก็เป็นหลักฐานชิ้นเดียวกันนั่นเองนะครับแต่ก็มีการโต้แย้งเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีการขุดพบนะครับหลักฐานทางโบราณคดีนะครับซึ่งเป็นประติมากรรมที่มีลักษณะของวิถีชีวิตที่ค่อนข้างแตกต่างจากชนชาติไทยนะครับเขาก็เลยเอาไปตีความว่าดังนั้นเนี่ยคนไทยเนี่ยไม่น่าจะมาจากตอนกลางของจีนแน่ๆล่ะนะครับโอเคสำหรับแนวคิดนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับแนวคิดถัดไปนะครับคนไทยมาจากตอนใต้ของจีนนะครับหรือว่าบริเวณมณฑลยูนนานนะครับคนที่ริเริ่มแนวคิดนี้ก็เป็นนักสำรวจชาวอังกฤษนะครับชื่อว่าอาร์ชิบัล ลอสคอคูนนะครับเขาก็ใช้วิธีการเนี่ยนะครับเดินทางนะครับไปสำรวจวิถีชีวิตของคนจีนทางตอนใต้นะครับเรื่อยมายาวๆไปจนไปถึงรัฐอัสสัมของอินเดียนะครับก็ทำให้เห็นการใช้ชีวิตต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่มาของแนวคิดนี้กันอันแรกนะครับมีการบอกว่านะคนไทยเนี่ยตั้งอาณาจักรของตนเองนะครับชื่อว่าอาณาจักรเทียนซึ่งบางตำราก็จะใช้คำว่าอาณาจักรแถนนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะไปคล้ายคลึงนะครับกับตำนานทางภาคเหนือหรือว่าภาคอีสานของไทยนะบางฉบับนะครับที่มีคำว่าแถนอะไรอย่างเงี้ยนะพญาแถนอะไรเงี้ยนะครับต่อมานะครับคนไทยก็ได้สถาปนาอาณาจักรใหม่นะครับชื่อว่าอาณาจักรน่านเจ้านะครับอันนี้ก็จะเป็นชื่อที่เหมือนกับสองแนวคิดก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่ามันมาจากเอกสารจีนเหมือนกันนั่นเองนะครับต่อมาเนี่ยนะครับถูกชนชาติจีนนะครับในสมัยราชวงศ์หยวนนะครับราชวงศ์หยวนคือสมัยไหนนะครับนึกถึงกุบไลข่านก็คือชาวมองโกนั่นเองก็คนจีนเนี่ยก็ลุกลานขยายอิทธิพลมาทำให้อาณาจักรน่านเจ้าเนี่ยต้องอพยพหนีแต่ทีนี้เนี่ยก็มีการหนีแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับโดยกลุ่มแรกเนี่ยไปทางตอนภาคเหนือของไทยนะครับกับอีกกลุ่มนึงเนี่ยเข้าไปทางรัฐอัสสัมของอินเดียนะครับดังนั้นก็เลยถือว่าคนไทยกับคนรัฐอัสสัมของอินเดียเนี่ยอาจจะเป็นแบบเครือญาติกันก็ได้นะครับสำหรับแนวคิดตอนใต้ของจีนนะก็มีหลักฐานสำคัญดังนี้นะครับชิ้นแรกหลักฐานด้านภาษาศาสตร์นะครับอันนี้เนี่ยเขาวิเคราะห์ว่ามันเป็นภาษาตระกูลไทยเหมือนกันในการพูดการเขียนอะไรอย่างนี้นะครับภาษาทางตระกูลไทยเนี่ยมันก็จะเป็นภาษาของชนชาติในบริเวณอินโดจีนนี่แหละนะครับซึ่งจะคล้ายคลึงกันนะครับอ่ะสำหรับการวิเคราะห์นะครับหลักฐานชิ้นนี้นะครับก็พบว่า มันก็มีความน่าเชื่อถือนะครับเพราะว่าถ้าเราอ้างอิงว่าเป็นภาษาตระกูลไทยเนี่ยนะมันเป็นความคล้ายคลึงกันของชนชาติในบริเวณแถบอินโดจีนนั่นเองนะครับหลักฐานชิ้นต่อมานะครับหลักฐานด้านมนุษยวิทยานะครับหลักฐานอันนี้เนี่ยก็เนื่องจากการสำรวจเนาะนะครับทำให้เราพบนะครับลักษณะของการตั้งถิ่นฐานนะครับวิธีการดำรงชีวิตนะครับขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับซึ่งของคนจีนทางตอนใต้กับคนไทยนะครับจะมีความคล้ายคลึงกันค่อนข้างมากซึ่งอันนี้เนี่ยก็มีการวิเคราะห์ตีความในภายหลังนะครับว่าเป็นเหตุผลสำคัญนะครับที่ค่อนข้างเชื่อถือได้นะเพราะว่ามีความเชื่อมโยงกันจากหลักฐานหลายๆชิ้นทั้งหลักฐานโบราณคดีนะครับหลักฐานประวัติศาสตร์นะครับหลักฐานนิรุตติศาสตร์นะครับที่สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันทำให้แนวคิดที่ว่าคนไทยมาจากตอนใต้เนี่ยของจีนเนี่ยนะเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือมากที่สุดในปัจจุบันนะครับแต่เรายังมีอีกสองแนวคิดเราลองไปดูกันว่าอีกสองแนวคิดเขาเป็นยังไงนะครับแนวคิดที่สี่ต่อมานะครับชนชาติไทยอยู่ในดินแดนไทยอยู่แล้วไม่ได้มาจากไหนนะครับก็ริเริ่มเสนอแนวคิดโดยดรคอริสเวลนะครับนักประวัติศาสตร์ชาวอังกฤษนะครับแล้วก็มีนักประวัติศาสตร์ไทยหลายท่านที่ให้การยอมรับแนวคิดนี้นะครับอ่ะมันเป็นยังไงมีที่มาอย่างไรสำหรับชนชาติไทยเนี่ยนะครับตั้งหลักแหล่งในประเทศไทยมานานแล้วนะครับเพราะว่ามีการขุดพบโครงกระดูกมนุษย์นะครับยุคหินเลยนะครับที่บ้านเก่าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับมีอายุมานานมาก สี่พัน กว่าปีมาแล้วเลยทำให้นักประวัติศาสตร์หลายท่านเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะโน้มน้าวนะโน้มเอ็นมาทางแนวคิดนี้นะครับว่าคนไทยเนี่ยอยู่ในดินแดนนี้มานานแล้วไม่ได้มาจากไหนนอกจากโครงกระดูกที่บ้านเก่านะครับกาญจนบุรีก็มีการพบโครงกระดูกนะครับที่ราชบุรีอีกนะครับที่พงตึกนั่นเองนะครับสำหรับการวิเคราะห์แนวคิดนี้นะครับจากการพบโครงกระดูกเนี่ยนะครับก็มีคนเห็นแย้งนิดนึงนะครับโดยการเห็นแย้งเนี่ยก็บอกว่ามนุษย์เราในโลกเนี่ยมีทั้งหมดสามกลุ่มชาติพันธุ์หลักๆใช่ไหมนะครับเรายังพอจำกันได้ไหมเอ่ยนะครับกลุ่มชาติพันธุ์แรกก็คือคอเคซอยนะครับผิวขาวชาวยุโรปนั่นเองชาติพันธุ์ที่สองนิกรอยนะครับผิวดำแอฟริกันนั่นเองนะครับและชาติพันธุ์ที่สามนะก็คือมองโกลอยผิวเหลืองนะครับซึ่งชนชาติไทยแล้วก็คนเอเชียส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชาวมองโกลอยนะครับดังนั้นเนี่ยโครงกระดูกของมนุษย์ทั้งโลกเนี่ยนะครับใหญ่ๆก็จะแบ่งได้สามรูปแบบดังที่กล่าวมานั่นเองดังนั้นแล้วถ้าเราจะสรุปว่าโครงกระดูกที่เราขุดพบนะครับที่กาญจนบุรีหรือว่าราชบุรีเนี่ยเป็นของคนไทยมันก็ยังไม่ชัดเจนเพราะว่าเราก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันอาจจะเป็นของคนมอญคนเขมรคนพม่าหรือว่าคนชนชาติอื่นที่อยู่ในดินแดนนี้มาก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยแนวคิดนี้ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องดูหลักฐานต่อๆไปนะครับว่าในอนาคตจะมีหลักฐานชิ้นอื่นมาสนับสนุนอีกหรือเปล่าต่อมาแนวคิดที่ห้านะครับคนไทยมาจากคาบสมุทรมาลายูนะครับทางตอนใต้เลยคนที่ริเริ่มสนับสนุนเนี่ยนะครับก็คือรูธเบเนดิกนะครับเป็นนักมนุษยวิทยาชาวอเมริกันนะครับแล้วคนที่สนับสนุนก็ส่วนใหญ่จะเป็นนายแพทย์นะครับไปดูที่มากันนะครับมาจากอะไร ก่อนอื่นเลยเขาบอกว่าชนชาติไทยเนี่ยนะมีเชื้อสายมาลายูนะครับอยู่ที่บริเวณคาบสมุทรมาลายูนี่แหละทีนี้ต่อมาเนี่ยอพยพนะครับขึ้นไปทางตอนเหนือเหนือจัดเลยนะไปที่ตอนใต้ของจีนนั่นเองแล้วต่อมาสักพักก็อพยพอีกลงมาจากตอนใต้ของจีนลงมาที่ดินแดนไทยในปัจจุบันนะครับอ่ะอันนี้ก็ไปวกแล้วก็วนกลับมานะครับซึ่งหลักฐานอันนี้จะเป็นหลักฐานที่ค่อนข้างแตกต่างจากใครเพื่อนนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นหลักฐานก็คือดูจากกรุ๊ปเลือดของคนไทยกับคนอินโดนะครับเขาพบว่ากรุ๊ปเลือดของคนไทยกับคนอินโดเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมากกว่าคนจีนแต่ต้องบอกกันว่าอันนี้เนี่ยเป็นหลักฐานที่เขาพิสูจน์วิเคราะห์กันเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับก็ค่อนข้างนานมาแล้วนะครับก็เลยทำให้ในปัจจุบันเนี่ยพอมีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างดีขึ้นทันสมัยขึ้นเนี่ยนะครับก็มีคนนะครับที่มีการวิจัยแล้วเอามาโต้แย้งนะครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูทั้งกลุ่มเลือดแล้วก็ขากรรไกรหรือว่าฟันเนี่ยของคนไทยเนี่ยจะพบว่าคนไทยเนี่ยมีความใกล้เคียงกับคนจีนมากกว่านะครับแต่คนอินโดนีเซียหรือว่าคนมาเลเนี่ยจะไปคล้ายคลึงกับคนเขมรมากกว่าอ่าซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นหลักฐานที่ค่อนข้างยังสรุปไม่ได้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยหลักฐานกรุ๊ปเลือดเนี่ยเราสามารถเอามาสรุปได้ยังไงได้หรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปและที่สำคัญอันนึงที่ขัดกับหลักการเลยของแนวคิดนี้ก็คือว่าปกติแล้วการอพยพของมนุษย์เนี่ยนะครับจะอพยพจากเหนือลงใต้หรือว่าต้นน้ำนะไปทางปลายน้ำแต่แนวคิดคนไทยมาจากคาบสมุทรมาลายูเนี่ยมันขัดกับหลักการนี้นะเพราะว่าเขาอพยพจากใต้ขึ้นเหนือนั่นเองนะครับก็เลยทำให้แนวคิดนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยรับการยอมรับมากเท่าไหร่นักนะครับแต่ก็ยังพอมีเหตุผลน่าเชื่อถืออยู่ในบางประเด็นนะครับสรุปทั้งห้าแนวคิดนี้ก็สรุปได้ว่าแนวคิดที่น่าเชื่อถือมากที่สุดเนี่ยที่เราพอจะยึดถือได้ในตอนนี้เนี่ยนะครับว่าคนไทยมาจากตอนใต้ของจีนนะครับเรามาดูว่าแนวคิดคนไทยมาจากตอนใต้ของจีนทำไมถึงน่าเชื่อถือมากที่สุดนะครับมาทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับเราก็ต้องไปดูกันที่หลักฐานนะครับหลักฐานประเภทแรกเลยก็คือการสำรวจนะครับมาจากการสำรวจนะครับการใช้ชีวิตของคนไทยนะครับในพื้นที่คนไทยปัจจุบันแล้วก็คนจีนทางตอนใต้นะครับสองภาษาศาสตร์ความคล้ายคลึงกันของตระกูลภาษานะครับและสามมนุษยวิทยานะครับวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีที่คล้ายคลึงกันนะครับดังนั้นเนี่ยปัจจุบันถ้าเราจะสรุปนะครับในปัจจุบันให้ได้ก่อนว่าคนไทยมาจากไหนนะครับเราอาจจะบอกข้อสรุปที่แน่นอนไม่ได้แต่เราบอกได้เลยว่าแนวคิดที่น่าเชื่อถือมากที่สุดนะครับก็คือคนไทยมาจากตอนใต้ของจีนแต่แนวคิดนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ถ้าในอนาคตมีการค้นพบหลักฐานชิ้นใหม่เกิดขึ้นนะครับและหลักฐานชิ้นใหม่นั้นน่าเชื่อถือกว่า นะครับแนวคิดคนไทยมาจากไหนก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับเราพอจะได้เรียนรู้มาแล้วทั้งห้าแนวคิดนะครับดังนั้นเนี่ยเราลองมาตอบคำถามที่ครูถามพวกเราไว้ตอนต้นคาบได้ไหมนะครับว่าประวัติศาสตร์เปลี่ยนได้ไหมเอ่ยนะครับนักเรียนคิดว่าประวัติศาสตร์เปลี่ยนได้ไหมสรุปนะครับประวัติศาสตร์เปลี่ยนได้นะครับโดยนะครับดูจากหลักฐานนะครับถ้าประวัติศาสตร์ที่เราเรียนรู้กันมาเนี่ยนะครับมีการพบหลักฐานชิ้นใหม่เกิดขึ้นและน่าเชื่อถือกว่าประวัติศาสตร์ที่เราเรียนรู้กันมาก็อาจจะเปลี่ยนได้ก็ตัวอย่างเช่นนะครับแบบเรียนของไทยในสมัยก่อนนะครับบอกว่าคนไทยมาจากเทือกเขาอันไตนะครับแต่พอมาในสมัยปัจจุบันนะครับแนวคิดคนไทยมาจากไหนก็มีการคลอดออกมานะเพิ่มขึ้นเป็นห้าแนวคิดนะครับและแนวคิดที่น่าเชื่อถือมากที่สุดก็เปลี่ยนแปลงไปนะไม่ได้มาจากอันไตและนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็พอรู้เรื่องราวภาพรวมคร่าวๆแล้วก็การวิเคราะห์หลักฐานต่างๆนะครับว่า เราควรจะเชื่อถือในประเด็นไหนกันบ้างนะครับอ่ะครูก็มีชิ้นงานให้พวกเราหนึ่งชิ้นนะครับครูขึ้นหน้าจอให้แล้วเราลองดูประกอบนะครับหน้าจอนี้เนี่ยนะครับจะให้นักเรียนเนี่ยเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับโดยจะมีทั้งหมดห้าแนวคิดในตารางนะครับแต่ละแนวคิดเนี่ยให้พวกเราเติมหลักฐานนะครับหลักฐานสำคัญที่สนับสนุนแนวคิดนั้นแล้วก็อธิบายการวิเคราะห์หรือการตีความแนวคิดนั้นนะว่ามีความน่าเชื่อถือหรือว่าไม่น่าเชื่อถืออย่างไรบ้างนะครับนักเรียนอาจจะมีการวิเคราะห์อย่างอื่นนอกเหนือจากที่คุณครูได้เล่ามาเมื่อสักครู่ก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราลองเอามาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนในชั้นเรียนกันนะครับแล้วเดี๋ยวคุณครูผู้สอนเนี่ยจะเป็นผู้สรุปประเด็นตรงนี้ให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคาบนี้นะครับวิชาประวัติศาสตร์ไทยนะครับประเด็นเรื่องแนวคิดเกี่ยวกับความเป็นมาของชนชาติไทยนะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจรับชมรับฟังและตั้งใจเรียนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคาบต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน